คุยกันหลังเกมครับ ในมุมของอาร์เซนอลกับการคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์กับปีที่น่าจับตามองแบบสุดๆนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปนะครับ คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์จากการเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เราเห็นอะไรกับอาร์เซนอลในเกมนี้วันนี้ผมจะมาเจาะลึกกันนะครับ แน่นอนละครับ สิ่งที่ต้องพูดถึงก่อนก็คงจะเป็นเรื่องของภาพรวมของทีมนะครับ สิ่งที่เห็นอย่างแรกเลยในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือความมั่นใจของผู้เล่นที่ยกระดับขึ้นมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ผู้เล่นอย่างมาร์ตินโอเดกาดบุคโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ รวมไปถึงพวกโทมัสปาเต เอาเป็นว่าแทบจะทุกคนแหละ ศักยภาพในตัวนะมีอยู่แล้วนะครับ การเจอกับทีมระดับโลกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วเนี่ย เราเห็นความกล้าเล่นของผู้เล่นอาร์เซนอลนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดบวกมากๆนะครับ กลางอย่างปาเตแม้กระทั่งแบ็กสองฝั่งทิมเบอร์หรือว่าเบนไวท์หลายๆจังหวะที่ไม่บุ่มบามที่จะเคลียร์ทิ้ง กล้าที่จะเก็บบอลกล้าที่จะหลอกเกมของแมนซิตี้นี่คือสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาจากการยกระดับขึ้นไปเป็นทีมลุ้นแชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับ ความมั่นใจต่างๆเนี่ยมันส่งตรงถึงตัวผู้เล่นโดยตรงนะครับ เราก็เลยได้เห็นเกมที่ดีมากๆของอาร์เซนอลในเกมที่เจอแมนซิตี้นะครับ ผู้เล่นใหม่นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันครบเลยนะครับ สาม คนจูเลียนทิมเบอร์ส เดแคนไรส์แล้วก็ รวมไปถึงไคฮาแวร์ตซึ่งทั้ง สาม คนไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเลยนะครับ ในการออกสตาร์ทเกมแรกให้กับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์จูเลียนทิมเบอร์ถนัดเท้าขวา โอเค เล่นเซนเตอร์ได้ เล่นแบ็คขวาได้ โดนจับไปเป็นแบ็คซ้ายเดแคนไรท์จากที่ปกติก็เป็นกองกลางตัวรับนะครับ คอยปัดกวาดอยู่หน้าแผงเกมรับ นี่ต้องมาเป็นกองกลางเหมือนเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับ ไม่ได้ยืนกลางรับ เพราะว่าโทมัสปาเตนะเป็นคนที่ยืนกองกลางตัวรับให้เดแคนไรท์ก็จะมีอิสระในการทั้งตะลุยไปข้างหน้ารวมไปถึงเข้าไปลุ้นประตูก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่ง เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เดแคนไรท์มารับหน้าที่กับอาร์เซนอลนะครับไคฮาแวร์ตโอเคละครับ เล่นกับเชลซีเป็นกองหน้า แต่ว่าตำแหน่งจริงๆที่ไคฮาแวร์ต ถนัดไม่ใช่กองหน้าตัวเป้านะครับ เหมือนเป็นตัวรุกซะมากกว่า แล้วก็อาร์เซนอลเองก็วางให้ไคฮาแวร์ตมาเล่นเป็นกองกลางในตำแหน่งของกานิชาก้า แต่ด้วยปัญหาที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้าอย่างกาเบรียลเชซุสแล้วก็เดแคนไรส์เองก็เล่นในตำแหน่งของกานิชาก้าได้ดี นั้นก็เลยเอาไคฮาแวร์ตขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าเลยนะครับ นั่นคือ สาม ผู้เล่นใหม่ที่ สำหรับผมผมบอกเลยนะครับว่าสอบผ่านทั้ง สาม คนนะครับ เริ่มจากจูเลียนทิมเบอร์ก่อนทิมเบอร์ถือว่าเป็นแนวรับที่ทักษะดีมากนะครับ ทักษะฟุตบอลเนี่ยเหนือกว่าแนวรับทั่วๆไปเรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ได้เลยแหละดังนั้นการเล่นแบ็กซ้ายถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ตัวเองถนัดสักเท่าไหร่ ด้วยความที่เป็นผู้เล่นที่ทักษะดีอยู่แล้ว การเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ ไม่เสียบอลง่าย นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ทิมเบอร์เอง เอาตัวรอดสบายๆกับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ มีความเร็วอยู่แล้ว ดังนั้นในเกมรับก็ทำได้ดีนั้นก็ถือว่าสอบผ่านไปในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยซ้ำไปนะสำหรับจูเลียนทิมเบอร์ ขณะที่ เดแคนไรท์กับการมาเล่นอีกหนึ่งบทบาทของเขานะครับ เป็นบทบาทที่เราไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ แน่นอนแหละในการช่วย การทำลายเกมตรงกลางในการช่วยเกมรับเขาทำได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับที่เป็นจุดเด่นของเดแคนไรท์แต่ว่าในการมาเล่นตำแหน่งตรงนี้เนี่ยก็มีบทบาทในการที่ขึ้นไปเติมเกมรุกรวมไปถึงลูกขยัน มันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งมิติในวิธีการของมิเกลอาร์เตต้านะครับจากที่เรามีมิดฟิลด์ตัวที่ยืนข้างๆกับโทมัสปาเตต้องเข้าไปในกรอบตลอดก็กลายเป็นว่า พยายามที่จะมาเน้นเกมตรงกลางให้มันแน่นมากขึ้นดังนั้นบอกได้เลยว่าถ้าเจอทีมใหญ่แล้วมิเกลอาร์เตต้าต้องการที่จะเล่นเขาเรียกว่าลูก compact ตรงกลาง ลูกหนักหน่วง ลูกแน่นตรงกลางเนี่ยโอ้โหหมากเดแคนไรท์กับโทมัสปาเตที่เล่นร่วมกันเนี่ยผมว่าผมว่าเป็นหมากที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองมากๆ อีกหนึ่งแท็กติกของ มิเกลอาร์เตต้าเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่กองหน้าตัวเป้าไคฮาแวร์ตก็แน่นอนละครับ สิ่งที่เราเห็นมีความแตกต่างกันกับการมีกราเบรียลเชซุสในการเล่นไปกองหน้าตัวเป้า ก็มีการเก็บบอลจากการอาศัยรูปร่างที่สูงใหญ่ของตัวเองได้หลายจังหวะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นพัฒนาการของไคฮาแวร์ตมีมากกว่าตอนอยู่เชลซี คือเขาดูเขาดูมีความพยายามมากขึ้น ดูมีอารมณ์ร่วมกับเกมมากขึ้นนะครับ มีจังหวะเข้าบอลหนักๆ ดูเหมือนว่า ความคึกคักความอยากกระหายอยากจะทำอะไรของไคฮาแวร์ตเนี่ยสมัยอยู่เชลซีเนี่ยดูจะเป็นจุดอ่อนของเขานะครับ ดูจะซึ่งเสื่องซึมซึมเล่นบอลไปตามจังหวะของเกมแต่อยู่กับอาร์เซนอลในการเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยก็ถือว่าแสดงออกมาให้เห็นเลยว่าเฮ้ยเขามีลูกหนักกว่าเดิม ลูกเรียกได้ว่าแข็งแรงมากกว่าเดิมนี่เป็นจุดบวกนะครับ ส่วนโอเคแหละเรื่องการจบสกอร์ฮาแวร์ตอาจจะเป็นกองกลางตัวรุกที่ทำประตูได้ดี แต่โอเคกับสองโอกาสทองที่พลาดไปก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องปรับปรุงหน่อยสำหรับไคฮาแวร์ตนะครับแต่โดยรวมผู้เล่นใหม่สามคนผมให้สอบผ่านทุกคนนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดดีที่เราต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่แล้วมาทำให้ผู้เล่นที่มีอยู่เดิมเนี่ยกระตุ้นตัวเองยกระดับขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตรงนี้ผมว่าเห็นได้ชัดคือโทมัสปาเต้นะครับปาเต้ดีอยู่แล้วปาเต้นี่คือกลางรับระดับผมใช้คำว่าคือถ้าอยู่ในลาลิก้าตอนนั้นกับแอตมาดริดก็เป็นระดับต้นๆของลีกแหละแต่โอเคการอยู่กับอาร์เซนอลมันก็มีปีที่แล้วที่โดดเด่นมาพอสมควรแต่ว่าบางครั้งบางทีก็จะมีเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บเล่นงาน แต่ผมว่าปาเต้สภาพร่างกายที่เห็นตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องมาจนถึงเกมเจอคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยผมว่าแข็งแรงแล้วก็อยู่ในร่างกายที่ฟิตมากนะครับถ้าปาเต้เล่นได้แบบนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าเดแคนไรท์ที่ว่าซื้อมาเป็นร้อยล้านเนี่ยก็ก็แย่งตำแหน่งจากโทมัสปาเต้ลำบากนะครับถ้าปาเต้เล่นกลางรับได้แบบนี้เพราะว่าคือปาเต้คือกลางที่มีเซนส์บอลในการจ่ายบอลมีรู้จักจังหวะ ผ่อนหนักให้อ่าที่ดึงจังหวะของเกมให้มันช้าลงมี speed เกมที่เร็วปาเต้ทำได้ดีแต่โอเคแหละไอ้ความผิดพลาดที่ทำให้ทีมเสียประตูจากการพรวดไปหน่อยกับจังหวะเข้าสกัดลูกนั้นก็ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแหละที่ปาเต้เองก็ต้องเรียนรู้ว่าพอมาเจอกับผู้เล่นที่มันมีความคล่องแคล่วจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งบางทีมันก็ต้องละเอียดกว่านี้หน่อยแต่ภาพรวมสำหรับผมกับโทมัสปาเต้ผมว่าผมว่า อย่างที่บอกไปละเดแคนไรท์เองก็อาจจะแย่งตำแหน่งกับโทมัสปาเต้ไม่ง่ายถ้าปาเต้อยู่ในฟอร์มแบบนี้นะครับรวมไปถึงพวกเบนไวท์โอ้โหก็ดูก็ดูเนียนตาขึ้นอ่ะเอาจริงอย่างที่ผมบอกไปรวมกับความมั่นใจของมาร์ตินโอเดการ์ดความมั่นใจของบุคโยซาก้าแล้วแถมเรายังมีตัวสำรองอย่างเลโดทอสซาอย่างเอมิลสมิธโรที่ก็ลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้แล้วอย่างที่ต้องชมคือการเสี่ยงของอาร์เตต้านะครับการเปลี่ยนแท็กติก ที่ทีมต้องการประตูตีเสมอถอยเอาปาเตมาเล่นหลังส่งพวกสมิธโรส่งพวกทอสซาลงมาเอ็ดดี้เอ็นเคทีคนหนึ่งมันก็ทำให้เกมเรียกว่ามีตัวเลือกหลากหลายมีตัวที่จะพลิกเกมได้แท็กติกในการปรับเปลี่ยนของอาร์เตต้าก็ดูก็ดูผมใช้คำว่าเสี่ยงแล้วพอมันมีของให้ใช้อ่ะมันก็สามารถหยิบรูปแบบต่างๆเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับถือว่า โอ้ประทับใจเลยตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องที่ก็อาจจะยังไม่ได้ปล่อยของแบบที่สุดพอมันยังถึงเกม Community Shield ที่ปล่อยของแบบเต็มๆโอ้ผมว่าผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับนี่เรายังคิดเผื่อถ้าได้ประตูอย่างดาวิดรายามาเบียดกับแรมสเดลอีกเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะทำให้แรมสเดลกระตุ้นตัวเองและดีขึ้นมาได้กว่านี้อีกหรือเปล่านะครับโอ้แล้วถ้าเป็นรายาจริงการออกบอลจากเกมรับการที่จะบิวอัพเกมขึ้นมามันก็จะดีกว่านี้อีกดังนั้น ดีกว่าปีที่แล้วแน่ๆครับสำหรับอาร์เซนอลนั่นคือจุดที่ดีมากๆแล้วก็จุดที่แฟนอาร์เซนอลต้องรอลุ้นว่าหนึ่งแชมป์ที่ได้ใน Community Shield จบฤดูกาลจะมีความสำเร็จอะไรมากขึ้นอีกหรือเปล่ากับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับ